อ่าวันนี้นะครับผมมีเทคนิคมาฝากไว้ต้อนรับปลายปีนะครับ ก็คือเทคนิคการจัดพอร์ตภาษี combo กับการเกษียณไปเลยนะครับอ่าดูน่าสนใจใช่ไหมเราไปฟังกันเลยครับ การวางแผนภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่คนที่มีรายได้ประจำหรือคนที่มีรายได้สูงๆเนี่ยมักจะทำกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เราเสียภาษีน้อยที่สุด และมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเพราะว่าเราจะมีตัวหนึ่งที่ไปซื้อพวก เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ถูกไหมครับ หรือก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะไปซื้อพวกประกันชีวิต เพิ่มเติม ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า เราน่าจะมาต่อยอดให้มันเนี่ยมันเป็นพอร์ตที่เพื่อการเกษียณได้ เพราะหนึ่ง พอร์ตเนี้ยต้องถือมากกว่าสิบปีขึ้นไป โดยเงื่อนไขของ เอส เอฟ เนี่ยที่ต้องถือมากกว่าสิบปี หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ต้องถือจนถึงอายุห้าสิบห้าถูกไหมครับ อันในส่วนของประกันออมทรัพย์หรือประกันชีวิตต่างๆเนี่ยก็มีเงื่อนไขเช่นเดียวกันคือต้องเป็นแบบที่มีระยะเวลาเนี่ยมากกว่าสิบปีเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นการจัดพอร์ตพวกนี้มันเลยต้องมีการวางแผนดีๆ และต้องคิดถึงเป้าหมายอีกสิบปีข้างหน้าด้วยว่าพอร์ตนี้เราอยากทำเพื่ออะไร นะครับ เช่นอาจจะซื้อบ้าน ซื้อรถแต่งงาน แต่พอร์ตที่ผมแนะนำในปัจจุบันนี้ก็คือพอร์ตการเกษียณเป็นในตัวนะครับ เพราะเป็นพอร์ตที่คนในอายุช่วงประมาณ สามสิบสี่สิบ เนี่ยอาจจะยังไม่คิด แต่จริงๆแล้วเงินที่ต้องใช้ในช่วงเกษียณเนี่ย มากกว่าที่คุณคิดนะครับ เพราะเราจะเจอเงินเฟ้อกัดกินทุกปีนะครับอย่าลืมนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่า การจัดพอร์ตเพื่อการเกษียณเนี่ย มันต้องทำอย่างไร ก่อนอื่น เราต้องรู้ก่อนว่าการจัดพอร์ตเนี่ยเทคนิคการจัดพอร์ตเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า port allocation เนี่ย เราจะต้องจัดให้มันมีความหลากหลายของสินทรัพย์ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเสี่ยงสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในทางปฏิบัติ เราจะต้องประเมินความเสี่ยงของ ตัวเราเองก่อนว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน อ่ะคราวนี้เนี่ยในความเสี่ยงต่ำมีอะไรบ้าง หนึ่ง หุ้นกู้ สอง พันธบัตรรัฐบาลนะครับ สาม กองทุนตราสารหนี้หรือตราสารหนี้ต่างๆ สี่ ก็คือประกันชีวิตนะครับ ประกันชีวิตเนี่ยผลตอบแทนก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็เป็น product ตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ เพราะหนึ่งเราได้ทุนประกันชีวิตด้วย สองคือได้เงินคืนเป็นรายงวดเนี่ยที่แน่นอน เช่น เราจะได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับ มันไม่ได้มีผลตอบแทนหรือมีความเสี่ยงจากตลาดมากดทับ อย่างพวกตราสารหนี้อะไรเงี้ยยังมีอยู่นะ ส่วนข้อเสียของประกันชีวิตเนี่ยก็คือการที่ต้องบังคับจ่ายงวดทุกปี หรือเป็นรายงวดที่เราต้องการจ่ายสะดวกจ่าย และต้องถือระยะยาว นะครับ บางแบบอาจจะจ่ายงวดเนี่ยน้อยกว่าระยะเวลาประกันชีวิตนะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะจ่ายครบจำนวนงวดที่ต้องการแล้วเนี่ย ก็ยังต้องถือยาวจนถึงครบกำหนดของประกันชีวิตตัวนั้น ซึ่งมันทำให้ บางคนอาจจะมีความกังวล ว่า เราจะจ่ายไหวไหมทุกๆปีอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นการเก็บออมชนิดหนึ่ง ตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลย คืออย่างที่ผมบอกคือมันเป็นเรื่องของการเกษียณไปแล้ว ดังนั้นยิ่งไม่มีปัญหาเข้าไปใหญ่ เพราะเรารู้ว่าเงินก้อนนี้เราจะเก็บไปเพื่อการเกษียณแล้ว ก็ไม่ควรจะมายุ่งกับมันนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประกันแบบโรคร้ายแรงตลอดชีพครับ เพราะตัวนี้เนี่ย มันจะให้สัญญาที่เป็นโรคร้ายแรงตลอดชีพที่เรียกว่าเจอจ่ายจบเนาะ ก็คือเจอปุ๊บแล้วก็ เอาใบวินิจฉัยไปเบิกที่บริษัทประกันก็ได้เงินก้อนหนึ่งคล้ายๆประกันโควิดครับ โดยปกติเราจะรู้กันว่าประกันสุขภาพเนี่ย ครึ่งโรคร้ายแรงเนี่ยอยู่ในหมวดนั้น ก็มักจะเป็นเบี้ยทิ้งถูกไหมครับ หลักพันไม่แพงนะครับ แต่ไอ้แบบเนี้ยราคาสูง นิดนึง แต่ เบี้ยรวมของตลอดสัญญาเนี่ยถูกกว่าแบบจ่ายทิ้งแน่นอนนะครับ ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เนี่ยยังไงก็ถูกกว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่ามันจะบังคับจ่ายแค่ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ดังนั้นเบี้ยที่จ่ายเนี่ย มันเลยแพงต่อปีเนี่ยมันแพง แต่มันคงที่ครับ ถ้ามองในแง่ของการวางแผนการเงินเนี่ย ถือว่าวางแผนจัดการได้ง่ายกว่า เพราะมันเป็นการจ่ายแบบคงที่นะครับ อาจจะ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีก็ได้นะครับ อย่างที่สองคือมันมีความคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า พอมีความคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า หมายความว่าไง ก็เหมือนเป็นมรดก แบบเจอจ่ายจบแบบเบี้ยทิ้งเนี่ยส่วนใหญ่จะถึงอายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบห้า ไม่ได้ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ อย่างที่สามคือมีมูลค่าในตัว มันไม่ใช่แบบเบี้ยทิ้ง ก็คือช่วงอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย ถ้าเราอยากเวนคืน ไม่อยากมีความคุ้มครองแล้วเนี่ย มันก็อาจจะได้เท่ากับเบี้ยที่เราจ่ายไปก็ได้นะ อ่า เนี่ย ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีไง คือมันเหมือนเป็นการแค่ ถ้าเรามองเนี่ย มันก็เหมือนแค่ โยกเงินเย็นส่วนหนึ่งไปไว้ที่ product ที่เรียกว่าประกันโรคร้ายแรงตลอดชีพ นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็เหมือนเป็นการฝากเงินทั่วไป แต่ถ้าได้ใช้เราก็ได้ตามทุนประกัน ได้เงินตามทุนประกันมานะครับ ซึ่งแบบนี้ถ้าแบบช่วงอายุ สามสิบ สี่สิบ ที่ผมเคยทำเนี่ย ประหยัดเบี้ยไปได้เกือบเกินมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยจ่ายทิ้งเลยนะครับ อืม เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันต้องจ่ายหนักในช่วง สิบ ปี ยี่สิบ ปีแรกแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเราเห็นภาพว่าแบบจะถึงอายุ หกสิบ ถึง แปดสิบ แล้วจ่ายไม่ไหวเนี่ย แบบนี้จะดีกว่า อ่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงตัวความเสี่ยงสูงกัน ในความเสี่ยงสูงเนี่ย เราจะเรียกเทคนิคการจัดพอร์ตว่า Core and Satellite นะครับ ซึ่ง Core เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองทุนรวมที่เป็น Passive Fund เช่น เซ็ต ห้าสิบ Index หรือดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ของตลาดไทยนะครับ หรือถ้าเกิดตลาดอเมริกาจะเรียกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผลตอบแทนของกองทุนเนี่ยจะล้อตามดัชนีเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีดัชนีชี้วัดว่าใกล้เคียงไหมเนี่ยเขาเรียกว่า tracking error เนาะอ่าตัวเนี้ยจะดูว่ามันใกล้เคียงกับดัชนีไหมนะครับซึ่งกองทุนที่ passive ที่ดีก็คือควรจะใกล้เคียงดัชนีให้มากที่สุด กองทุน passive fund เนี่ยจะไม่เสียค่าธรรมเนียมที่แพงนะครับ ค่าธรรมเนียมค่อนข้างถูก นะครับ เลยให้จัดเป็น core ไป เพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องมีความรู้มากนะครับ ล้อตามดัชนีไปเลยลงลงไปไม่คิดมาก สิบ ปียาวๆนะครับ เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ ก็ได้นะครับ แต่ใน core เนี้ยผมก็จะแนะนำว่าให้มี passive ของทั่วโลกเหมือนกัน เช่นอาจจะมีไทยส่วนหนึ่ง ในอเมริกาส่วนหนึ่งในอินเดียในญี่ปุ่น ในจีนทำนองนี้ครับ ให้มันกระจัดกระจายทั่วโลกนะครับ บางกองอาจจะเป็นแบบแนวทั่วโลกอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องซื้อแยกก็ได้นะครับ ส่วนใน Satellite ใน Satellite เนี่ยจะเป็นพวกกองทุน Active แล้ว ซึ่งกองทุน Active เนี่ยก็ อยากให้มันมีผลตอบแทนที่ชนะตลาด ก็คือเราคาดหวังผลกำไรจากมันนั่นเอง โดยปกติแล้วอยากได้ผลตอบแทนเท่าไหร่เราต้องมาประเมินกันอีกทีนะ ว่าอยากได้ผลตอบแทนประมาณไหน กองทุน Active เนี่ยเน้นความสามารถของผู้จัดการกองทุนเยอะ ดังนั้น ค่าธรรมเนียมไม่เลยจะแพง และ กองทุน Active เนี่ยเน้นชนะ benchmark ตามจุดประสงค์ของกองทุนนะ เช่น กองทุนพลังงานสะอาด ก็จะเน้นชนะ benchmark ของตัวเขาเรียกว่า มันจะมีชื่อเฉพาะของมันเลยไม่ใช่แบบเป็นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอะไรเงี้ย แต่เป็นดัชนีที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดไปเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นกองทุน อเมริกาที่เน้นชนะผลตอบแทนของ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็มีนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือกองทุน Active คือเน้นชนะ benchmark มันจะเป็นตัว build port ให้เรา ร่ำรวยมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นการจัดพอร์ต ซึ่ง ในส่วนของ Satellite ผมก็จะแนะนำให้ลงทั่วโลกเหมือนกัน เพื่อกระจายความเสี่ยง คือตัวนั้นอาจจะลงประเทศนั้นอาจจะลง หนัก เช่นจีนในต้นปีที่ผ่านมาลงหนักเลยนะครับ แต่เราก็ยังมีอเมริกาคอยดันไว้อยู่ หรือมีไทยคอยดันไว้อยู่ นะครับ อ่า ซึ่งอันเนี้ย ก็ต้องมาดูอีกทีว่า เราชอบตัวไหน เราชอบแบบไหน บางคนอาจจะไม่ชอบจีนก็ได้นะ บางคนอาจจะไม่ชอบเวียดนามอเมริกา เนี่ยก็ต้องลองดูว่าเรายังไงนะครับ หรือถ้าไม่คิดมากก็ลงตัวกองที่เป็นลงทั่วโลกเลยนะครับ ก็มันก็จะเน้นลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกตามที่เขาประเมินค่าออกมาให้แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการจัดพอร์ตวางแผนภาษีสำหรับปลายปีนี้นะครับ และ combo ไปเลยกับการวางแผนเกษียณไปเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจเพิ่มเติมเนี่ย inbox มาได้หลังไมค์นะครับใน Facebook Page Money Moo Moo นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ